สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้มาพบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ วันนี้โปรโมชั่นครับ มาพบองค์แรกเลยครับ เป็นพระบ้านบ้านพระเดิมๆครับ เป็นพระอาจารย์ทองเท่าวัดเขาอ้อครับ เป็นรูปหล่อเนื้อนวะนะครับ ดูกรอบครับ ดูกรอบก็กินเก่า เป็นตอแล้วครับ วัดเขาอ้อครับ กรอบรอยใช้รอยแขวนมานะครับ กรอบก็เก่านะครับ องค์นี้ก็900ครับ เป็นรูปหล่อเนื้อนวะนะครับ ต่อไปครับ เป็นพระชัย ที่ไหนไม่รู้ ดูหน้าดูตา องค์นี้ขอ500ครับ ต่อไปครับ เป็นฤาษีถือบัวครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ ชัดไหมครับ พี่ดูความเก่าครับ พี่ดูเนื้อ องค์นี้ขอ600ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับ พี่ดูกล่อนมาแล้วครับ รอยใช้มานะครับ แต่พุทธคุณมีแน่นอนครับ พี่ดูความเก่าก็กินขาดแล้วครับ องค์นี้ขอ500ครับ ต่อไปครับ เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่ครับ แต่เนื้อเก่ากึกเลยนะครับ เนื้อเดียวองค์นี้เลยนะครับ พี่ดู น่าจะองค์นี้เก่ากว่านะครับ เพราะองค์นี้เขาสร้างรุ่นเกจิครับ แต่นี้น่าจะก่อนปี 2500 ครับ แต่ไม่รู้ที่นะครับว่าที่ไหน หน้าตาอย่างนี้ครับ องค์นี้ขอ600ครับ ต่อไปครับ เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่แล้วครับ เนื้อหกเขียวๆเลยนะครับ ไม่รู้ที่ไหนครับ องค์นี้ขอ500ครับ ต่อไปครับ เป็นพระกิ่ง พี่ดูเอาเองก็แล้วกันนะว่าวัดไหนพี่ไปค่อยไปหาที่เอานะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนว่าที่ไหนอะไรยังไงครับ หน้าตาอย่างนี้ครับ พี่ดูกระแสโลหะเนื้อครับ องค์นี้ขอ700ครับ ต่อไปครับ เป็นพระกิ่งครับ พระกิ่งเยอะเลยนะครับ พี่ดูดินเบ้าเลยหน้าตาอาจจะไม่สวยนะครับรอมาเขาเรียกเนื้ออะไรครับเนื้อออกขาวๆนี่ ดูดินเบ้ายังติดตามซอกเลยนะครับ เก่ากึกครับ มีโค้ดด้วยนะพี่ องค์นี้ขอ600ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อน้อยหน้าเสือครับ พี่ดูเนื้อครับ องค์นี้ขอ500ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อปานครับ พี่ดูเนื้อดูความเก่าครับ เป็นพระของหลวงพ่อปานนะครับ วัดเครือวันนะครับ พี่ดูพิมพ์ดูทรงก่อนครับ พี่ดูเนื้อหาดูลักเก่าๆเลยครับ หลวงพ่อปานนี่ขอ700ครับ ต่อไปครับ เป็นพระปิดตา น่าจะเกจิสร้างครับสร้างได้ไม่นานน่าจะนะครับ ถ้าเป็นเนื้ออย่างนี้ พี่ดูครับ ยันอะไรเป็นเส้นเลยนะครับพี่ดูความเก่าครับ องค์นี้ขอ400ครับ ต่อไปครับ เป็นพระไม่รู้ที่ครับ อ๋อนี่นครศรีธรรมราชครับ องค์นี้ขอ500ครับพร้อมกรอบเลยนะครับ ต่อไปครับ เป็นช้างหล่อโบราณนะครับ จะหล่อไม่สวยนะครับ แต่พี่ดูเนื้อดูความแห้งความเก่าครับ ช้างที่ไหนไม่รู้นะครับ พี่ดูเนื้อหาดูความเก่าความแห้งครับ ช้างนี่ขอ500ครับ ต่อไปครับ เป็นปิดตาสายวัดสะพานสูงครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณไหมครับเนื้อนี้ ออกขาวๆครับ พี่ดูลักเก่าๆเลยนะครับ องค์นี้ขอ1,300ครับ ต่อไปครับ เป็นอบน้ำอ้อยหลวงพ่อโบ้ยครับ บางชิปเลยนะครับ นี่ขอ500ครับ ต่อไปครับ เป็นวัดปากน้ำรุ่น6ครับ พี่ดูความเก่าดูเนื้อ องค์นี้ขอ500ครับพร้อมกรอบไปเลยนะครับ ต่อไปครับ เป็นพระรอไม่ทราบที่ครับ พี่ดูเนื้อดูการตะไบครับ ดูคราบน้ำทองครับ ไม่รู้ที่ไหนนะครับ องค์นี้ขอ600ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อทองเหลืองครับ แต่พี่เนื้อทองเหลืองตรงนี้พี่ดูดีๆครับ limited นะครับ พี่ดูความเก่าความแห้งครับ ดูบัวอะไรชัดนะครับ แล้วมีหูในตัวเลยนะครับ พี่ดูถ้าเก๊เขาจะทำมาอย่างนี้ครับ พี่ว่าเขาไม่น่ามานั่งลงทุนทำอย่างนี้หรอกครับ ผมได้มาจากบ้านๆเลยนะ พี่ดูเนื้อทองเหลืองก็ กินขาดแล้ว องค์นี้ขอ800ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อไม่ทราบที่ครับหน้าเหมือนหลวงพ่อปานไหมครับ ถ้าพี่ดูเนื้อ หน้าตาอาจจะไม่สวยนะครับรอยตะไบมา องค์นี้ขอ500ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเนื้อว่านปี97ครับ แต่เอาไปแขวนใช้ เป็นภูพุทธคุณได้นะครับ แต่อ่านไม่สวยแล้วนะครับ ดูอยู่ครับ ไม่ค่อยเห็นหน้าแล้วครับดู นี่ศึกษาจากองค์อย่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าอยากจะดูเป็นเนื้อว่าน พี่ดูง่ายเลยครับ ปี97ครับ องค์นี้ขอ800ครับ ต่อไปครับ เป็นเนื้อว่านรูปหล่อครับ พี่ดูความเก่าครับ พี่สังเกตดูเนื้อว่านจะออกเป็นไข่อย่างนี้เลยนะครับ ทุกองค์เลยนะผมเห็น พี่ดูกับเนื้อว่านองค์นี้ คล้ายๆกันไหมพี่ว่า ความเก่ามันทำกันไม่ได้ครับ องค์นี้ขอโอ้ยขอไปครับพลาดโดด องค์นี้ขอ600ครับ โอ้ย ต่อไปครับ เป็นหลวงปู่ทวดหน้าลิงครับ ปี08ครับ พี่ดูเนื้อครับ ดูหน้าดูตา พระปั๊มนะครับมันเป็นรอยปั๊มยังอยู่เลยครับ ตัวตัดครับ องค์นี้ขอ1,200ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อทบหน้าฝรั่ง พี่ดูเนื้อ เป็นฐานเตี้ยนะครับ พี่ดูเนื้อ ดูความเก่าครับ รอยตะไบเก่าๆเลยครับ องค์นี้ขอ1,300ครับ ต่อไปครับ เป็นเหรียญปู่สุขออกวัดคลองขอมครับ พี่ดูง่ายนะครับผมว่า พระบางด้วยนะครับ มีรอยจานด้วยนะ องค์นี้ขอ500ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดพิมพ์ซีปี05เป็นพิมพ์ซีนะครับ พี่ลองพิมพ์เข้าไปหาดู พี่ดูหน้าดูตา พี่ดูรอยตะไบไม่ค่อยเห็นแล้วความเก่าครับ พี่ดูชัดๆแล้วพิมพ์เข้าไปดูว่าเป็นพิมพ์ C ครับ พี่ดูเนื้อหา ช่ออยู่นี่นะครับ องค์นี้ขอ1,500ครับ ต่อไปครับ เป็นวัดพลับครับ เม็ดเล็กนิดเดียวนะครับ เท่านิ้วก้อยได้ครับ แต่พี่ดูเนื้อหา ดูลักเลยครับ พี่ดูเนื้อ ดูความเก่าครับ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ ต่อไปครับ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองครับ เนื้อสำริดเงินครับ พี่ดูเนื้อครับ ดูตามซอกครับ ดูครับความแห้งครับ แล้วยันเป็นเส้นเลยนะครับ พี่ดูความเก่าครับ เป็นเนื้อออกสำริดเงินนะครับ ถ้าเขาทำความเก่าได้อย่างนี้ก็สุดยอดครับ ถ้าเขาทำเก๊แบบไปปั้นทีละองค์อย่างนี้ครับ ปั้นทีละเส้นนี้ก็สุดยอดครับ มีรอยจานด้วยนะครับ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ และมาพบองค์สุดท้ายครับ เป็นอะไรแล้วนะ เขาเรียกว่าหลวงพ่อเนียมครับ เป็นพิมพ์เศียรโล้นครับ อาจจะสึกหน่อยครับใช้มา แต่แท้ดูง่ายเลยนะครับ ดูความเก่าครับ สึกหน่อยนะครับ พี่ดูครับ หลวงพ่อเนียมนี่ขอ 1,700 ครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพวกพี่ๆสนใจก็โทรหาผมได้เลยครับ 063-080-0174 ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ